อ่ะอย่างนั้นเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกนะคะกับ สองแนวนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปเปรียบเทียบนะคะให้เห็นถึงจุดแตกต่างของ GLA กับ X วัน เนี่ยจะขอ introduce หรือแนะนำให้กับทุกคนรู้จักกับน้องทั้งสองคันนี้แบบคร่าวๆก่อนละกันนะคะว่าสเปคประมาณไหนเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเจาะลึกนะคะ กันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับนะคะนางแบบของเราในวันนี้สองคันนะคะยังว่างอยู่นะยังพร้อมให้จองเป็นเจ้าของได้นะคะคันนี้คือ GLA สองร้อย AMG นะคะเป็นตัวท็อปแล้วล่ะนะคะของตัว GLA โฉมใหม่นะคะตัวนี้เป็นตัวที่เปิดโฉมออกมาเป็น All New GLA นะคะซึ่งแน่นอนใหญ่กว่าหรูกว่า ออปชั่นไฮเทคกว่า GLA โฉมเก่าคือแบบว่าอย่างไกลมากแล้วในขณะนี้เนี่ยราคาก็หล่นลงมาในเกณฑ์ล้านกลางๆแล้วนะคะเรียกได้ว่าฟินมากเลขไมล์แค่ หมื่น กิโลเท่านั้นสภาพใหม่ป้ายแดงในงบล้านกลางๆนะคะน่าสนใจมากๆอ่ะเอาแบบคร่าวๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบแล้วเราก็จะโชว์สองคันอยู่แล้วนะคะอีกคันนึงนะคะนางแบบของเราที่มาประชันโฉมในวันนี้ค่ะ BMW X วัน ยี่สิบ ดี xDrive M Sport นะคะเป็นตัวท็อปสุดของเครื่องยนต์ดีเซลอีกเช่นกันหล่อๆด้วยชุดแต่ง M Sport แล้วก็ออปชั่นมากมายนะคะด้วยเจเนอเรชันยุคสมัยแล้วเนี่ยน้องคนนี้เนี่ยเป็นตัวสุดท้ายของโมเดลของเขานะคะก็คือ เอฟ สี่สิบแปด แอล ซี ไอ ในขณะที่ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นตัวเปิดตัวใหม่ของโฉมของเขานะคะเพราะฉะนั้นก็จะไม่แปลกที่ราคาของ GLA อาจจะแรงกว่าของตัว X วัน อยู่สักหน่อยหนึ่งนะคะอันนี้ก็เรียกได้ว่าทั้งสองคันสวยคัดมาแล้วนะคะประวัติดีไม่มีอุบัติเหตุชนหนักแน่นอนเรามาเลือกที่ถูกสไตล์ของเรากันดีกว่านะคะ อ่าคราวนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่าดูภายนอกทั้งสองคันเนี่ยเป็น compact SUV ทั้งคู่นะคะแต่โดยเนื้อแท้แล้วเนี่ยเขามี DNA หรือว่าถูกสร้างมาต่างกันค่ะคุณเอาคัน Benz ก่อนนะอ่ะแน่นอนอยู่แล้วนะคะ Benz เนี่ยเขาโด่งดังในเรื่องของความหรูหราอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นรากฐานของ GLA เนี่ยคือ Urban Crossover ค่ะคำว่า Urban คือโดดออกมาใน Product Design ของ GLA เลยคือเป็นรถที่สร้างสรรค์มาเพื่อคนเมืองโดยแท้ค่ะคุณเพราะฉะนั้นนะคะอะไรก็ตามที่คุณจะได้เห็นในใน GLA คันนี้มันคือ represent ของความเป็นเมืองใหญ่เมืองหรู Metropolitan New York Paris ปักกิ่งกรุงเทพนั่นคือจิตวิญญาณของ GLA นะคะเริ่มต้นเลยเขามาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียกได้ว่าหรูแบบตะโกนอ่ะคือขับผ่านปุ๊บนี่คือสวยเลยคือหรูเลยนะคะ AMG Body Styling อลังอลังหน้ากระจัง Diamond Grille แบบอลังวังเวอร์นะคะชุดแต่ง AMG แบบตะโกนไฟหน้า multi-beam แบบชัดๆล้อแม็กห้าก้าน AMG โลโก้แบบ เด่นๆอะคือทุกอย่างมันจะแบบ ชัดอะนะคะ นึกภาพแบบว่าเป็นรถที่มีความหรูหรานะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ feeling ของการขับขี่ของเขาเนี่ยจะอย่างที่บอกอะก็เขาออกแบบมาเพื่อชีวิตเมืองอะนะคะ เพราะฉะนั้นพวงมาลัยเขาจะเป็นยังไง แน่นอนเบานะคะ คล่องตัวขับสบายนะคะ เกียร์เจ็ด speed ดี ซี ที มู smooth ลื่นๆนะคะ ในขณะเดียวกันเรามาดูภายนอกของตัว X วัน ค่ะ ในขณะที่ GLA เนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อชีวิตเมืองนะ แต่ X วัน เนี่ยเขาอยู่ใน Product Category ของ บี เอ็ม ที่ชื่อว่า SAV ก็คือ Sport Activity Vehicle บอกแล้วว่าฉันเกิดมาลุยจ้ะ เพราะฉะนั้น DNA ของความเป็น X วัน เนี่ยเกิดมาเพื่อลุยเพื่อมาทำกิจกรรมสามารถที่จะเดินทางไกลนะคะ เน้น feel นั้น เพราะฉะนั้นจะเห็นเลยว่าเส้นสายการดีไซน์ภายนอกของเขาเนี่ยจะเน้นความ adventure กว่า มีความเหลี่ยมคมกว่า มีความบึกบึนกว่านะคะ ตัวนี้เนี่ยอัดแน่นด้วยชุดแต่งรายละเอียดของชุดแต่ง M Sport นะคะ ทั้งคิ้วดำ หลังคาดำกระจกดำล้อแม็ก M Sport ไฟหน้าเป็นตัวใหม่ แอล ซี ไอ ชุดแต่งเป็น M Sport เวอร์ชัน แอล ซี ไอ นะคะ ดูบึกบึนเลย ดูลุยเลย ดู adventure เลยนะคะ อันนี้ก็คือ DNA ของ X วัน เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ feel การขับของเขาจะเป็นแนวลุยเลย แนว power แนวแรงๆนะคะนำมาถึงด้านที่ สาม ของเขาคือเครื่องยนต์ แน่นอนค่ะ คันนี้จัดไปด้วยเครื่องยนต์ดีเซล บี สี่สิบเจ็ด นะคะ อัดแน่นด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าม้า แรงประหยัด ลุย สู้นะคะ ในขณะเดียวกันอย่างที่บอกค่ะ ด้วยความที่ GLA เขาเป็นรถ Urban Crossover เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆ feel การขับของเขาเนี่ยมันอาจจะคล้ายๆกับรถซีดานที่มีความสูงขึ้นมีความพื้นที่เก็บของมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย feeling การขับของน้อง GLA เนี่ยก็จะเป็นแนวคุณหนูนะคะ แนวแบบเน้นความสบายนะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ คือเอ่อแรงไหมแรง เป็นเครื่องยนต์เบนซินที่มาพร้อมกับตัวเทอร์โบนะคะ มีเทอร์โบ แต่ว่า feeling ของการขับขี่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบว่าดุดัน power เร้าใจเหมือนเขา แต่ถามว่าข้อดีคืออะไร ข้อดีคือมันสามารถ handling ได้ง่าย คนที่ขับในเมืองแล้วต้องการ feeling แบบ smooth smooth อ่ะอ่าก็อาจจะชอบ feel ของตัว GLA สองร้อย ตัวนี้มากกว่านั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูในแง่ของความหรูหราภายในกันบ้าง เริ่มต้นที่คันนี้ก่อนเลยนะคะ ถ้าให้ตัดสินแบบไม่ลำเอียงนะคะ ก็คือแหน GLA ข้างในคือว้าวกว่าเยอะนะคะ ภายในเนี่ยเปิดไปอันนี้ก็จะ keyless go นะคะ เนี่ย option เขาคุณหนูไงเขาฟุ้งฟริ้งอะเนาะนี่ค่ะ ภายในเขาจะแบบ อือหืออ่าเดี๋ยวขอเปิดจอนิดนึงนะคะ จะได้เห็นจอกันกด on ให้นิดนึงนะคะ อ่า Screen Experience เขาจัดเต็มไหมคะคะคุณ นี่ โอ้โห จอใหญ่จอหน้าจอกลาง ดู ambient light ให้เขาสิคะยังกะเที่ยวผับนะคะ ambient light แบบอย่างหรู เปลี่ยนได้ หกสิบสี่ สีนะคะ ช่องแอร์ตรงกลางมี ambient light แบบอารมณ์แบบดิสโก้เทคแบบตืดๆ มากๆนะคะ ตัวเบาะเนี่ย ถึงแม้เส้นสายจะดูมินิมอลกว่าตัวโฉมเก่าแล้วเนี่ยนะ มีการตัดตะเข็บแดงอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ detail เขาแน่นอะคุณดูดิ paddle brake อะมี ambient light ม่วงส่องอะคือ feeling มันได้นะคะ ไปหมดทุกอย่างเลยค่ะคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องยกให้เขาเลยจริงๆ เรื่องของดีไซน์นะอ่ะให้เห็นตัว Kevlar นิดนึงนะคะ ตัวดีไซน์ตัวความหรูหรานี่คือเนาะยังไงก็ จัดเต็มอะนะคะ Infotainment อะไรของเขาเนี่ย เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เนี่ยนะคะ มันก็จะแบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto เมมชื่อแซ่ของเราเข้าไปได้นะคะ ประมาณนั้น อ่านะคะ ข้างหลังก็มีความกว้างขวางเช่นเดียวกัน นะคะ นี่ อืมฮึ ประมาณนี้เลยนะคะ กว้างขวางอ่ะเดี๋ยวขอเข้าไปนั่งให้ดูนิดนึงนะคะ ก็จะนั่งได้ค่ะ หนังก็จะเป็น Alcantara แบบอารมณ์แบบ complicated แบบ urban sophisticated อะนึกออกไหมแล้วก็มีหัว leg room head room กว้างๆนะคะ ชิลๆ มือจับเลิศๆนะคะ ในขณะที่ตัว X วัน อย่างที่บอกเขาเป็น SUV แบบฉันเป็น sport activity จ้ะ ฉันมาทำ activity จ้ะวันนี้ ฉันไม่ได้ต้องการความฟุ้งฟิ้งกิ้งกล่องแก้วอะไรมาก ฉันเป็นความเรียบง่ายในการขับขี่ Joy is บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ ความสนุกอยู่ที่การขับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ออปชันดีๆ มีเหมือนกันนะคะ Comfort Access มีเหมือนกัน แต่ จะเห็นว่าด้านในเนี่ย คือจะไม่ได้เป็นแบบฟุ้งฟิ้งกิ้งกล่องแก้วอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ถามว่าดีไหมดี ออปชันที่ต้องใช้ครบไหมครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะไฟฟ้า Memory นะคะ จอ iDrive ซึ่งก็แบบใช้สะดวกดีอยู่แล้วนะคะ ขับขี่ สาม โหมด Ambient Light จอคือจริง ๆ แล้วถามว่าในการใช้งานอะ Utility อะไม่ได้มีอะไรขาดเลยเนาะแต่ว่าอ่ะ รีวิวแบบไม่ลำเอียงเนาะ GLA มันก็ฟุ้งฟิ้งอยู่นะคะ อ่ะ นะคะอ่ะอันนี้ก็จะเปิดให้ดูนะคะเวอร์ชั่น ขนของนะอ่ะไปดูเบาะหลังกันนิดนึงนะคะ อ่าอันนี้คือพับไว้ให้ดูแล้วว่าใส่ของได้เยอะมากไม่แพ้กันนะคะ คัน X1 ของเราวิ่ง สี่หมื่น ก็จริงนะ แต่สภาพไม่เหมือน สี่หมื่น เลย สภาพคือใหม่กริบบิบวับ แล้วก็สติกเกอร์นะคะยังอยู่ครบนะเมื่อกี้ตัว เอ่อ ตัวบันไดข้างก็คือสติกเกอร์อยู่เรียบร้อยนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องมากๆอ่ะอ่ะเปรียบเทียบมุมด้านหลังให้ให้ทางบ้านดูสักนิดหนึ่งนะคะ อ่าเรียบร้อยสวยมาก เพราะฉะนั้นค่ะอ่ะ ถ้าเรามาเปรียบเทียบ การเอาแบบตัดสินใจแบบคำเดียวเลยนะคะ ระหว่าง GLA กับ X วัน นะคะ จะบอกว่าถ้าใครอยากได้ความ luxu เน้งเชียร์นี่เลย GLA สองร้อย นะคะ AMG คันนี้ค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้รถที่ขับดี สปอร์ต เลิศ ดีเซล คันนี้ค่ะ X วัน นะคะ เชียร์กันตรงๆแบบนี้เลย หนึ่งสี่เก้า หนึ่งหกเก้า นะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะเลือกระหว่างสองคนนี้ได้เราอาจจะต้องถามตัวเองค่ะว่าเราเนี่ยอยากได้รถที่ตอบโจทย์แบบไหน หรือว่าให้ความรู้สึกแบบไหนนั่นเองนะคะ แต่ถ้ายังไม่แน่ใจเนี่ยก็สามารถที่จะมาดูตัวจริง มาสัมผัส feeling ของจริงนะคะ ลองวนๆในโชว์รูมเบนซ์ MOTOR MALL เนี่ยดูก่อนได้เลยเพื่อดูว่าคันไหนเนี่ยเหมาะกับเรานะคะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดอื่นๆ ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ราคาการดูแลรักษาของแถมต่างๆ กับทีมงานของเรามาได้เช่นกันนะคะ ตามช่องทางติดต่อที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นั่นเอง
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรโทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะ add ที่ ไลน์ Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ